ทำไมต้องฝรั่งเศส เวลาที่หลาย ๆ คนนึกถึงเซรั่มดีๆ เซรั่มดัง ๆ สักตัว เซรั่มที่มีชื่อเสียงในระดับสากล ทุกคนมักนึกถึงยี่ห้ออะไรคะ วาวเชื่อเหลือเกินว่ายี่ห้อที่ผุดเข้ามาในความคิดของใครหลาย ๆ คนในตอนนี้ เวลาที่เจอกับคำถามนี้ มักเป็นเซรั่มที่ผลิตที่ประเทศฝรั่งเศส แทบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยจริงไหมคะ และแน่นอนว่าเซรั่มที่มีชื่อเสียงที่เป็นตำนานในระดับสากลจริง ๆ เนี่ยล้วนแล้วแต่ MadeInFrance มาเสมอเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าปัญหาใหญ่ ๆ ที่เกิดขึ้นกับคนโซนยุโรปที่หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่เคยรู้ และแน่นอนว่าเกิดขึ้นมากกว่าคนในแถบเอเชียซะอีก นั่นก็คือปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำนั่นเอง โอ้โห เป็นปัญหาที่ใหญ่มากจริง ๆ นะคะ ถ้าใครที่อยู่ในเมืองไทยแล้วรู้สึกว่าปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่ของเราแล้วเนี่ย ปัญหาของคนโซนนั้นใหญ่กว่าเรามากๆค่ะ เพราะอะไร เพราะเวลาที่เราอยู่ในประเทศเมืองร้อน อยู่ในแถบโซนเมืองร้อนเนี่ย เวลาที่เราไปเจอกับแดด ไปออกแดด เราก็รู้สึกเหงื่อแตกและรู้สึกอบอ้าว รู้สึกทนไม่ไหวแล้ว ก็วิ่งหนีแดดและวิ่งหลบแดดและ แต่ว่าต่างกันนะคะสำหรับคนที่อยู่ในโซนนั้นเขาเป็นประเทศเมืองหนาว เวลาที่เขาเจอกับอากาศเย็นๆ อากาศหนาวๆ มันก็รู้สึกสบาย มันทำให้เขาชินกับการที่เวลาเขาเจอแดด เขาก็ไม่ได้รู้สึกร้อน เขาจึงใช้ชีวิตกับแดดได้แบบชินมาตั้งแต่เด็กจนโตมาตลอดนะคะ นี่เลยเป็นการใช้ชีวิตแบบปกติของคนโซนนั้นทำให้ปัญหาใหญ่นี้แหละ เกิดขึ้นมากมายนะคะกับคนที่ในแถบโซนยุโรป นี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมผลิตภัณฑ์ที่ดูแลในเรื่องเกี่ยวกับฝ้ากระจุดด่างดำถึงโด่งดังมากๆ และทางประเทศนั้นเขาค่อนข้าง concern มากๆ และต้องออกมาช่วยแก้ไขปัญหาผู้คนในโซนนั้นมากๆ ก็ส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่มาจากประเทศฝรั่งเศสแทบจะทั้งหมดเลย และนี่จึงเป็นเหตุผลว่าเมื่อโรสโกนึกที่อยากจะผลิตเซรั่มดีๆสักตัว หรืออยากที่จะหาผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเซรั่มดีๆสักตัว เราจึงตั้งใจมุ่งเป้านะคะ ไปผลิตไปวิจัยไปพัฒนาถึงประเทศฝรั่งเศส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพื่อที่จะมาเสิร์ฟให้กับลูกค้าคนไทยทุกๆคน และวันนี้แบรนด์โรสโกก็ตั้งใจที่อยากจะเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับลูกค้าทุกๆคนได้ใช้เซรั่มในมาตรฐานระดับสากลจริงๆ แต่ในราคาที่น่ารัก ในราคาที่ไม่ต้องถึงหลายๆพันนะคะ ในราคาที่เอื้อมถึงได้ นั่นก็คือ LeOxi Whitening Serum นั่นเอง ซึ่งมาในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แต่สามารถใช้ได้ถึง สอง เดือน ซึ่งตกเดือนละ ห้าร้อยเก้าสิบห้า บาท ซึ่งว่าบอกเลยนะคะว่าคุ้มเกินคุ้มมากๆจริงๆ คุณภาพที่สูงเกินราคาแบบนี้ วาวเชื่อว่าหายากมากๆนะคะ แต่หาได้ที่โรสโกแน่นอนค่ะ LeOxi Whitening Serum เซรั่มที่จะช่วยบำบัดผิวของคุณด้วยออกซิเจนค่ะ กับสโลแกนที่ว่าเมื่อกาลเวลาฆ่าเราไม่ได้